ครูเดือนณิชาพัฒน์ เกตุวัตถา ดำรงตำแหน่ง Gold Diamond รายได้ หกแสน บาทต่อเดือนนะคะ จุดที่ครูเดือนเข้ามาอยู่ที่เดอะเจมเนี่ย ในอดีตครูเดือนเป็นครูโรงเรียนเอกชน แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพกับคนที่ที่บ้าน ก็พูดง่ายๆว่า เสียเงินไปเยอะกับการรักษา ทำให้ครูเดือนเนี่ยมารู้จักธุรกิจเครือข่าย ครูเดือนมาเจอเดอะเจมกับการค้นหา ต้องบอกเลยว่าครูเดือนใช้เวลานะ สิบแปด เดือน เป็นบริษัทที่เก้า ครูเดือนมองว่าถ้าในธุรกิจเครือข่ายให้เราขายของนะ โนค่ะ ไปมัวขายของอยู่มันไม่ใช่แล้ว พอพอเรามาดูว่า เฮ้ย ถ้าธุรกิจเครือข่ายยุคนี้เขาใช้อีคอมเมิร์ซแน่นอน เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นยุค สี่จุดศูนย์ ที่จะเข้า ห้าจุดศูนย์ ละ ครูเดือนมามองในเรื่องของบริษัท ผู้ประกอบการคือใคร ผู้ประกอบการประวัติเขาเป็นยังไง สายป่านเขายาวไหม คือทุกอย่างมันขาวใสหมด มันโปร่งใสหมด แล้วก็ที่ตัดสินใจเลือกอีกอย่างหนึ่งคือสินค้าเนี่ย ทุกอย่างในเดอะเจมคือนวัตกรรมหมดเลยนะ ตัวสินค้านวัตกรรม แผน ระบบการผลตอบแทนของเขาอะ พูดง่ายๆว่าเขาใช้สามอุตสาหกรรมมารวมกัน ไม่ว่าจะเป็น เอส แอล เอ็ม เอ็ม แอล เอ็ม หรือ E-commerce ถ้าสามอุตสาหกรรมนี้มันมาอยู่ที่เดอะเจมครูเดือนว่ามันชนะ มันจะกินขาดเขาเรียกว่ามันจะฆ่า เอ็ม แอล เอ็ม ยุคเก่าแล้วก็ยุคใหม่ พอครูเดือนเข้ามาจุดที่ครูเดือนตัดสินใจ ที่มาร่วมกับเดอะเจมข้อหนึ่งคือท่านประธานสอนในเรื่องของการบริหารเงินครูเดือนไม่ได้ขยายในในในตลาดประเทศไทยอย่างเดียวนะคะครูเดือนขยายตลาดกัมพูชา เวียดนาม แล้วก็ประเทศลาวรวมทั้งประเทศไทยด้วย ครูเดือนทำเดอะเจมประมาณยังไม่ถึงสองปีนะคะ ยังไม่ถึงสองปีครูเดือนสร้างรายได้ผลลัพธ์กับตัวเองเนี่ยถึง หกแสน บาทต่อเดือน แล้วก็ทีมเติบโตเยอะมาก คติในการทำธุรกิจของครูเดือนนะ แน่นอนครูเดือนมี ครูเดือนไม่ได้ใช้ตัวเงินเป็นตัวตั้ง ครูเดือนใช้ในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรักการแบ่งปันกัน แน่นอนเราเนี่ยต้องการเรื่องเงินอยู่แล้ว แต่ถ้าเงินมันอยู่เบื้องหลังได้ไหมอะ สำหรับครูเดือนนะ ครูเดือนทำธุรกิจแบบเอาความรัก เอาการแบ่งปัน เอาการเอื้ออาทรนำหน้า ฉะนั้นการเงินมันมาเอง แล้วครูเดือนก็สอนทีมงานแบบนี้ด้วย เป้าหมายของครูเดือนตลาดต่างประเทศต้องแข็งแรง ตอนนี้ตลาดกัมพูชาก็แข็งแรงเยอะ ตลาดเวียดนามก็แข็งแรงเยอะ แล้วก็ตลาดประเทศไทยก็เริ่มแข็งแรงเยอะละ อันนี้คือการเป้าหมายก็คือขยายตลาดสู่ เอ อี ซี ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ แล้วถ้าเป็นเป้าหมายในของทีมแน่นอนในตำแหน่งทางธุรกิจ เราก็มีเป้าหมายอยู่แล้วว่าใครที่จะได้ตำแหน่งไหน แล้วเราก็จับมือกันแล้วเราก็ร่วมมือกันนะคะ